สวัสดีครับ <coughs> วันนี้วิทยามางานขาวดำที่ขอนแก่นนะครับ มา งาน ส่งสการแม่บัวศรี หาญสุโพที่บ้านวังหว้า เออเดี๋ยวตามไป พี่ครับสวัสดีครับ
ฟ้าแต่เขามันจะนุ่มมีหนองปีมก็ย่างเอาหรอกเว้ย <laughs>
มันบ่ซ้ำไก่เด้เนี่ย
โอ้ยกะเมื่อยยอดพุ่นล่ะเนาะ
กิโลหนึ่งพุ่นเด้เนี่ย
อืม
ขึ้นวังมาสิเมื่อยวังขึ้นหม้อนี่แหละแม่นบ่
ใช่ตอนนั้นเราบ่ให้มีแดด เออพันแดดพักแดดเนี่ย ดู ก็ให้พี่พรขับซั่นบ่ฮึ
บ่ได้บ่ได้ ผู้นึงขาดผู้นึงขาดเนาะ
มันบ่มีแดดมันบ่เมื่อยเพิ่นมีหมู่เว้าเด้ ข้างหน้ามันจูงยาก นำกันไอ้กี้ เดี๋ยว ไปเช็ครถพะนะ
ผู้ใด
ไอ้กี้
อ๋อ
ไอ้จิ๋วซูนว่าซั่น
ไม่ใช่อย่างย่ำนี่
<laughs> โอ้ยจิ๋วงึดหลายจิ๋วงึดงึดมันพะนะ <laughs> มันก็สิเว้าพะนะ <laughs> กับผัวพะนะโอ้ย แต่ละคน เบิ่งก็บ่ออก
เดี๋ยวน้องตาลเนี่ยเป็นอิหยังกันกับยาย
เป็นหลานไผ
หลาน ยายบัวกับมัน ยายน้องตาลเป็นเซี่ยวกัน
เป็นหลานไผ สาวบักวิว
เขาก็เลยว่าเป็นน้องตาลบอกว่าแม่นน้องเอ้ยแย่ยายเป็นหลานเล่าน่ะนะ
เออ
โอ้ยสองคนนี้
เออเจ้าเป็นหยังบุเคียงตาซะบุ
ตำรวจ ผู้ใดถึงกันไปกันมา
เออ
เมาเรา
ไปแหละ
เออสำรวยไปไสสำรวยบวชกัน
ทำด้วยบัว
สาธุบวชจั่งซี้เด้อสาธุ
อันเห็นเฮาแหมแอม
ถือว่าบ่สึกอย่างถือไม่ไหวเป็นทีบะ
เดี๋ยว เห็นทีเห็นที
<laughs>
เห็นทีนั่นแลนมาสวัสดี
มันก็ใครกว่ามาทางนั้นตัวแม่บัวบ่อยู่บ่ได้กินข้าวเด้อ
เออผู้ใดสิค้าหาข้าวให้เลากินล่ะบัดนี้
ว้ายผู้ใดสิหาให้กินแหล้ว
กินเอง
ว่าว่าเนาะ
อือ
แม่ได้ว่า
ผู้ใดสิผู้ใดสิรับแหล้วอันนี้ค่าแม่บัวซื่อเนาะ
ถ้าปนันกันรักถ้าปนันกันรัก อันนัดมีไปขาย
อ๋อนั่นพี่น้องตัวเนาะพี่น้องก็หลายที่ไปเฮียนนั่นเฮียนนี่ตัวเนาะ
บีบแตรไปเลยพ่อ
รถไกลไปเลยรถไกลไปเดินหน้าไปเลย เดินหน้าตรงไปเลยเดินหน้าตรงไปเลย ตรงไปตรงไปเลยตรงไปเลย ตรงไป อ่า ไปหน้าตรงไปเลยใส่ แดงควร
ค่ะหลังจากที่พระคุณเจ้าแล้วก็สามเณรนะคะที่บวชหน้าไฟให้กับคุณแม่นะคะ ล้างหน้าศพคุณแม่แล้วต่อไปก็จะเป็นเครือญาตินะคะลูกๆและหลานของคุณแม่นะคะ ยังไงก็นะคะทยอยกันออกมานะคะ ล้างคุณแม่พอเป็นพิธีนะคะ ล้างหลายมันกระสิเปียโคตรนะคะเนาะอ่าพอเป็นพิธีนะคะเนาะ พี่น้องเราเยอะลูกหลานเราเยอะนะคะ
อ่า
ครับ
<laughs>
ทีนี้สสสจสสสจก็นายก เบิ่งเบิ่งผู้สัมภาษณ์
<laughs>
เป้าไปนี้เราบอกไปไหนได้ เว้ยก็บอกดีที่บอกใจไปใจอยู่ที่ปล่อยน้ำเนี่ย คนงามคนงามคนผู้งาม มันเป็นอย่างนี้ พอยี่เคียนไปเลยครับ รถเบาหวานรถเบาหวานน้อย ที่ปอบไม่เนี่ยรถเบาหวาน น้ำตาลขึ้น มือเจ้าเนี่ยเรารถเบาหวาน น้ำตาลขึ้น
ทำพิธีเป็นขั้นตอนต่อไปนะคะ
ไว้ใจ เดี๋ยวของดีไปถ่ายร้านไส้ก่อนเด้อ นี่ทีนี้แม่บัวไว้พวกนาไปหาร้านไส้ก่อนไว้ใส่คนนะ เว้ยเอาเจ้าให้ได้ใจเรา ให้หลานเราไปใส่ให้ลูกเราไปใส่ ไปเห็นนะนี่คู่เช่นเราเห็นเนี่ย ว่า เราลืมกระเป๋าอยู่ร้านอาหาร ไปถามเขาบอกว่ามีแต่ยายเท่าๆกัน ไอ้ไอ้ไอ้บอกความจริงนี่เนี่ยเอาใจ มีแต่ของ มีแต่คนแก่ๆมาพูดอยู่ตรงนี้ไปนะ บาดที่นายเคียนลืมกระเป๋าเงินเนาะเราไปหาอยู่ร้านอาหาร นี่ทีนี้แม่บอเนี่ยเราเนาะ ให้เราอ่ะ ได้เงินขึ้นได้เอาเงินเราบ่หน่อยบาท
บ่ได้เคยยากด้วยล่ะ
เปิด
เปิดแล้ว
เจ้าบัวเจ้าไปเกิดที่จุดเด้อ นี่
น้อมน้อมมึงจะโคตรลายเลยคนค่อย
ท่านเที่ยวกูล่ะมันมาเห็นกูเนี่ย น้องไปน้ำอย่าเป็นเที่ยว เยอะ
มันบ่ยากหรอกเรื่อง
แล้วก็ทำงานถูก บอกวันบอกวัน
จะมาท่าเขา
จะทราบผู้ต่อ น้องเมีย
เมีย
เมีย
แล้วทำยังไงครับผมได้รับน้ำเนี่ย
ได้บ่ได้เด้เป็นลูกเป็นหลานเนาะ
เอาเอาตรงนี้นะครับเนี่ย
ยังไงได้รับคำสั่ง <laughs> นะคะได้รับนะคะคำสั่งนะคะให้มาปฏิบัตินะคะเป็นพิธีกรในงานของคุณแม่บัวศรีหานสุโพในวันนี้นะคะถ้าอ่านผิดหรือว่าพูดผิดประการใดต้องกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ลำดับขั้นตอนต่อไปนะคะเนื่องด้วยนะคะญาติพี่น้องนะคะเครือญาติของคุณแม่บัวศรีหานสุโพนะคะ มีจิตอันเป็นกุศลนะคะที่จะมอบเงินบริจาคนะคะเพื่อสาธารณกุศลนะคะจำนวนทั้งหมดแปดที่แปดแห่งนะคะในวันนี้นะคะดิฉันก็จะได้อ่านรายนามตามที่เจ้าภาพนั้นได้แจ้งนะคะ ลำดับ อย่างขั้นตอนก็คือให้พี่น้องนะคะของคุณแม่นะคะให้ออกไปอยู่ทางด้านหน้าเมนนะคะเพื่อที่จะนะคะบริจาคนะคะ แล้วก็ได้รับมอบนะคะจากหน่วยงานต่างๆด้วยนะคะ ลูกหลานของคุณแม่บัวศรีหานสุโพนะคะ เชิญด้านหน้าเมนเลยนะคะ ยืนข้างๆรูปคุณแม่ทางด้านหน้านะคะ
มันหัน เพราะว่ากันสูง
สถานที่แรกนะคะ ซึ่งทางเจ้าภาพแจ้งมานะคะ จะบริจาคเพื่อเป็นสาธารณกุศลนะคะ สถานที่แรกนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะตัวแทนที่ดูแลนะคะซองปัจจัยในส่วนนี้นะคะ ตัวแทนนะคะ วัดป่าหินเกิ้งวิปัสสนานะคะ วัดสีชมพูนะคะ แล้วก็ที่พักสงฆ์ป่าช้าบ้านวังหว้าแห่งนี้นะคะ ทั้งหมดสามซองนะคะ จะมอบให้นะคะ ตัวแทนผู้ดูแลนะคะ ก็คือนะคะเป็นคุณพ่อผู้ช่วยทวินสว่างตานะคะ ได้ออกมา รับจากทางเจ้าภาพนะคะ ขอกราบเรียนเชิญพ่อผู้ช่วยทวินสว่างตาค่ะ สำรวยหูจักเสียของว่าสำรวย อ๋อ ไปนะคะก็จะเป็นคุณแม่สวัสดิ์ศรีอุทานะคะ คุณแม่บุญมาศรีอุทา คุณพ่อทวินศรีอุทา คุณแม่มะลิแก่นพิมพ์ คุณพ่อบุญพันธ์หานสุโพ คุณพ่อไพฑูรย์หานสุโพ คุณแม่ดวงจันทร์ข้อยุ่น คุณแม่ดาหวันเขานา คุณแม่อ่อนตาหานสุโพ คุณแม่ประพันธ์ศรีอุทา และคุณแม่แววตาโคบานนะคะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ วางแล้วก็กลับมานั่งที่เดิมเลยนะคะ ชุดต่อไปขอกราบเรียนเชิญคุณแม่จันเพ็ญใจดี คุณพ่อทองชาญชำนิ คุณพ่อถนอมกุภาลา คุณพ่อขาดอนมา คุณพ่อขาดอนมา คุณแม่จิต ภูศรีนาค คุณแม่ลิวีรราช คุณพ่อสุเมธพลเรือง คุณแม่บัวลีพลเรือง คุณแม่วันทองทุมพันธ์ คุณพ่อคำพองจันทริน คุณพ่อทองศรีพลเรืองนะคะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ ชุดต่อไปนะคะ ขอกราบเรียนเชิญคุณแม่ทองจันทร์ดอนวง คุณแม่ไพรวัน สุภรัตนกุล คุณพ่อวีระบูรณ์ใจดี คุณพ่อประยูนใจดี คุณพ่อไพบูลย์ใจ คุณวัชราพรใจดี คุณพ่อ สนิทศรีอุทธา คุณพ่อสัมฤทธิ์ศรีอุทธา คุณพ่อวิจิตรศรีอุทธา คุณพ่อสำเนียงศรีอุทธา คุณพ่อเสวียนศรีอุทธา ขอกราบเรียนเชิญค่ะ ขอกราบเรียนเชิญคุณแม่วราพรแสนสุนนท์ คุณแม่สุกัญญาใจดี คุณพ่อรังสรรค์หานสุโพ คุณแม่สถาพรศรีขุนหาด นางสาครเอกผล นางนายนาสินธร คุณพ่อเสถียรศรีอุทธา คุณพ่อทองสุขแก่นพิมพ์หมู่ที่แปด คุณแม่กรงแสนสุนนท์ คุณแม่คำมีสวัสดิโพ และคุณพ่อทองสุขแก่นพิมพ์หมู่ที่สิบเอ็ดนะคะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ ขอกราบเรียนเชิญคุณพ่อบุญจันทร์แก่นพิมพ์ คุณพ่อจเด็ดแก่นพิมพ์ คุณพ่ออินตาหานสุโพ คุณพ่อวิจิตรปาปจี คุณพ่อทองม้วนไร่เขือ คุณพ่อตาปาปจี คุณพ่อสริตไร่เขือ คุณพ่อชุบหานสุโพ คุณแม่คูณชาญชำนิ คุณพ่อยงใยสุภรัตนกุล คุณพ่อสุขทุมพัง คุณแม่เคียมวงงาม คุณแม่หอมหวนดวงวันทอง คุณแม่ลำดวนอ่อนตา ขอกราบเรียนเชิญค่ะ ทา เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ที่บ้านเลขที่ เจ็ด บ้านวังหว้า ตำบลบ้านแฮด อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น เป็นบุตรของคุณพ่อจันทร์ คุณแม่ศรีดาศรีอุทา มีพี่น้องร่วมกันทั้งหมด สิบสอง คน ดังต่อไปนี้ หนึ่ง คุณพ่อสุขศรีอุทา เสียชีวิตแล้ว คุณแม่เหรียญใจดีเสียชีวิตแล้ว คุณพ่อเขียนศรีอุทา เสียชีวิตแล้ว คุณพ่อเรียนศรีอุทา เสียชีวิตแล้ว คุณแม่เพียรสิงห์ทองเสียชีวิตแล้ว คุณแม่วงเดือนศรีอุทาเสียชีวิตแล้ว คุณแม่บัวศรีหานสุโพ ผู้วายชน คุณพ่อชวนศรีอุทาเสียชีวิตแล้ว คุณแม่น้อยใจดี เสียชีวิตแล้ว คุณแม่หนูพลอยศรีอุทาเสียชีวิตแล้ว คุณพ่อถวิลศรีอุทา ยังมีชีวิตอยู่ คุณแม่มะลิแก่นพิมพ์ ยังมีชีวิตอยู่ ประวัติการศึกษา คุณแม่บัวศรีหานสุโพ จบชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ป สี่ นะคะ ที่โรงเรียนวัดบ้านวังหว้า คุณแม่บัวศรีหานสุโพ ได้สมรสกับคุณพ่อบุญจันทร์หานสุโพ มีบุตรธิดาด้วยกันทั้งหมด ห้า คน ดังต่อไปนี้ หนึ่ง นายนิรันดร์หานสุโพ ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแซง สอง นายสุรินทร์หานสุโพ ปัจจุบันนี้ท่านดำรงตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านวังหว้าหมู่ที่ สิบเอ็ด สาม นายทรัพย์หานสุโพ ประกอบอาชีพอยู่ที่บ้านหนองแซง สี่ นายสำรวยหานสุโพ ห้า นายอรุณ หานสุโพเสียชีวิตแล้ว ประวัติคุณงามความดีของคุณแม่บัวศรีหานสุโพ คุณแม่นั้นเป็นบุคคลที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นมาโดยตลอด ชอบทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา มีเงินบริจาคท่านก็จะบริจาคตามวัดตามโรงเรียนมาโดยตลอด และท่านก็เป็นที่รักของลูกๆหลานๆ เป็นบุคคลที่น่ารักเป็นอย่างยิ่งนะคะสำหรับคุณแม่บัวศรีหานสุโพนะคะ วาระสุดท้ายของคุณแม่บัวศรีหานสุโพ ปกติแล้วคุณแม่บัวศรีนั้นนะคะ จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ เป็นคนที่นิสัยร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นที่รักของพี่น้องแล้วก็ญาติญาติหลานๆ พอท่านอายุเริ่มมากขึ้นนะคะ ท่านก็ได้มีโรคประจำตัวก็คือเป็นโรคหัวใจ และเป็นโรคไทรอยด์ ได้มีการรักษาแล้วก็ทานยาอยู่เป็นประจำ ท่านก็ดำเนินชีวิตนะคะ ตามปกตินะคะ ช่วยลูกหลานขายของเลี้ยงหลานนะคะ เมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านนั้นได้มีอาการปวดท้องขั้นรุนแรงนะคะ แล้วก็ลูกๆหลานๆก็ได้พาท่านไปพบคุณหมอ คุณหมอได้วินิจฉัยว่าท่านนั้นนะคะ เป็นนิ่วบริเวณทางเดินน้ำดี ได้ทำการผ่าตัดให้ท่านจนหายเป็นปกติ จนมาถึงวันที่ สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้ ร้อยหกสิบเจ็ด ท่านก็ได้มีอาการปวดท้องรุนแรงขึ้นมาอีก ลูกๆและหลานๆนะคะ ก็ได้นำตัวท่านนั้นไปส่งอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น หมอก็ได้ทำการวินิจฉัยนะคะ ว่าท่านนั้นเป็นนิ่วบริเวณท่อไต และทางเดินน้ำดี ต้องทำการผ่าตัดให้ท่านโดยด่วน แต่เนื่องด้วยคุณแม่บัวศรีหาญสุพดอกไม้จันทร์นะคะ วางจัดเตรียมไว้ให้กับแขกผู้มีเกียรติแล้วทางด้านหน้าเมรุนะคะ ที่โต๊ะนะคะ
ให้เพิ่นขึ้นไปก่อนเราค่อยขึ้นทีหลังก็ได้
ให้ทุกท่านนั้นเดินมาหยิบได้เลยนะคะ ผู้ชายจะขึ้นทางขวามือนะคะ ผู้หญิงขึ้นทางด้านซ้ายมือนะคะ
ฮะ ว่างก็ต้องว่างเออ ให้คนซ่าจักหน่อยก่อนจะยังไปวาง
วางดอกไม้จันทร์นะคะ ไว้อะไรให้กับคุณแม่เสร็จแล้วนะคะ
เออเออ
ก็ทาง ลงบันไดลงมาแล้วก็นะคะจะมีเจ้าภาพนะคะ แจกของชำร่วยให้นะคะ แพ็คไว้ให้เรียบร้อยนะคะ จะไม่มีการโปรยนะคะจะก็วางนะคะ แพ็คไว้ให้เรียบร้อยนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านก็หยิบได้เลยนะคะ หลังออกจากป่าช้าแห่งนี้แล้วนะคะ ก็เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ร่วมรับประทานอาหารจากทางบ้านเจ้าภาพก่อนนะคะ แล้วค่อยเดินทางกลับบ้านนะคะ ทางพ่อผู้ใหญ่สุรินทร์แล้วก็ท่านสภวิภาวันก็ได้จัดเตรียมนะคะ อาหารให้ได้กับทุกท่านแล้วนะคะ ออกจากป่าช้าแล้วไปนั่งกินน้ำเย็นๆนะคะ ไปกินกับข้าวกินน้ำก้อนนะคะ วันนี้นะคะทางพ่อผู้ใหญ่ก็ต้อนรับนะคะเครือญาติของท่านเยอะมากนะคะ เยอะจริงๆนะคะ วันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ทางคณะผู้บริหารจากเทศบาลบ้านแฮดนะคะ คณะผู้บริหารจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแซง คณะผู้บริหารจากเทศบาลตำบลวังสวรรค์นะคะ แล้วก็จากอำเภอด้วยนะคะ ที่ท่านได้มาร่วมนะคะ ร่วมไว้อาลัยร่วมส่งดวงวิญญาณคุณแม่ในวันนี้นะคะ ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
อรูปิโนธัมมากุศลา กุศลปัญจขันธารูปขันโธเวทนาขันโธสัญญาขัน อาราขันโธวิญญาณ ขันโธตาถกตโมรูปะ โท ยังกินจิ ตานากตปัจจุปานังอาชาตังวาไพทาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิ วายังทุเรวาสันติเกวาตเทกายังอภิสัง หิตวา อภิสังกิปิ วุจติรูปาคันโทสังคโหอสังคโหสังฆิ
โอเคครับตอนนี้ก็
เตนะสัง
ทำการส่งสการส่งดวงวิญญาณของคุณแม่บัวศรี
ตังอสังฆิเต
หาญสุโพ
นะสังฆิ
กลับสู่สวงสวรรค์แล้วเรียบร้อย
ตังสังฆิเต นะสัง
วิทยาก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ตังอสังฆ